มาดูที่นครปฐมนะคุณผู้ชมฮะมีนักเรียนหญิงชั้นม สามเนี่ยอัดคลิปบ้านซึ่งอยู่ในพื้นที่วัดถูกตัดไฟขณะที่พระลูกวัดเปิดเผยบอกว่าครอบครัวนี้ไม่เคยจ่ายค่าไฟแต่ก็เมตตาให้อยู่ในพื้นที่ กรณีของนักเรียนชั้นม สามนะครับโรงเรียนแห่งหนึ่งได้มีการอัดคลิปขอความช่วยเหลือบอกว่าถูกพระลูกวัด ในพื้นที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมให้การไฟฟ้าเนี่ยตัดไฟยกมิเตอร์ออกจากบ้านซึ่งบ้านอยู่ในพื้นที่ของวัดสุดท้ายน้องก็ต้องมีการจุดเทียนจุดตะเกียงน้ำมันหาหมวกที่มีไฟเนี่ยมาส่องนั่งทำการบ้านรับประทานอาหารช่วงกลางคืนชีวิตลำบากนะครับนี่นะครับ ความคืบหน้าเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่วัดหนองโพเข้าพบกับพระประวัติพระลูกวัดหนองโพซึ่งอ้างว่าเป็นคู่กรณีกับนายประสิทธิ์นามวงอายุห้าสิบเจ็ดปีอาชีพรับจ้างซึ่งอยู่ที่หมู่แปดตำบลห้วยหมอนทองอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม นายประสิทธิ์เนี่ยเป็นพ่อของนักเรียนในคลิปนะครับโดยพระประวัติบอกว่าข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้อาตมาและก็วัดเนี่ยได้รับความเสียหายเพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยทางวัดก็อนุญาตให้ครอบครัวนายประสิทธิ์อาศัยสร้างบ้านในพื้นที่วัดได้เพราะว่ามารับจ้างทำงานก่อสร้างให้วัดซึ่งก็มีการรับงานว่าจ้างกันหลายชิ้นแต่มีอยู่งานหนึ่งทางวัดจ่ายเงินล่วงหน้าไปแล้วงานไม่เสร็จ พอทางวัดได้มีการหักลบกบหนี้นายประสิทธิ์มียอดค้างอยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาทส่วนที่มีข่าวออกไปก่อนหน้านี้ว่าทางวัดค้างค่าแรงนายประสิทธิ์ ห้าหมื่น บาทยืนยันบอกว่าไม่เป็นความจริง ครอบครัวของนายประสิทธิ์เนี่ย เป็นคนต่างถิ่นแล้วก็มาปลูกอาศัยบ้านอยู่ในวัดตั้งแต่เดือนตุลาคมหกสี่จนมาถึงพฤษภาคมหกห้าไม่เคยจ่ายค่าไฟฟ้าแม้แต่เดือนเดียวจึงต้องดำเนินการตัดไฟออกซึ่งเมื่อทางเขาใช้โซเชียลกระจายข่าวออกไปก็มีหลายหน่วยงานเนี่ยเข้ามาเจรจาทั้งกำนันนายกอบตปลัดอำเภอนะครับ คือก็มีการตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าทำไมทางอบตของหมู่บ้านแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดบ้านหนองโพซึ่งเป็นคนในพื้นที่เนี่ยถึงไม่เข้ามาพูดคุยเจรจาด้วยเพราะเหตุใดทางวัดได้มีการสอบถามนายประสิทธิ์ว่าจะย้ายออกจากพื้นที่วัดเมื่อไหร่ขอให้มีคำตอบให้ชัดเจนทางวัดเนี่ยถึงจะมีการอนุญาตให้ไฟฟ้าเนี่ยต่อมิเตอร์ให้นะครับเอาเดี๋ยวลองฟังพระหน่อยฮะ
งาน เมื่อเราตกลงทำงานแล้วเขาใช้ไฟแล้วเนี่ยตลอดระยะตั้งแต่หกสาหกสี่ปีปีหกสี่มาเนี่ยเดือนเดือนตุลาถ้าจำไม่ผิดนะเดือนตุลา เดือนตุลาปีหกสี่จนถึงเดือนพฤษภาปีหกห้าเขาไม่เคยจ่ายค่าไฟวัดเลย แม้แต่เดือนเดียว แล้วอ้างต่างๆนานาว่าทำงานเสร็จเราไม่จ่ายเราไม่ให้เงินถามว่าเราไม่ไม่ให้เงินอะไรเงินเราให้ไปหมดแล้วจนเขาต้องติดหนี้ติดติดหนี้วัดด้วยซ้ำไป และไอ้ที่การที่เขามาอยู่แล้วเขาไปร้องสื่อสร้างเป็นคอนเทนต์ อะไรขึ้นมาเนี่ยทำลายทำลายชื่อเสียงของวัดเนี่ยมันไม่ถูกต้อง สิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยมีความจริงเนี่ยแทบไม่มีความจริงเลยทำหน้าศาลาเนี่ย
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านของนายประสิทธิ์ที่โดนตัดไฟนะครับบอกว่าหลังจากที่ข่าวออกไปก็มีหน่วยงานหลายภาคส่วนนะเดินทางมาที่บ้านมาช่วยดูแลแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเจรจากับทางวัด เอ่อ เห็นบอกว่าทีแรกเนี่ยพระเองก็ไม่ยินยอมนะครับ ต่อมามีพระรูปหนึ่งได้ยื่นข้อเสนอให้ตัวเองเนี่ยย้ายออกไปจากพื้นที่ถึงจะยอมต่อไฟให้ใช้ ถ้าไม่ออกก็ไม่ต่อไฟให้ อยากจะถามว่าตอนอนุญาตให้อยู่อาศัย เอ่อ ตัวเองก็เอาเงินเนี่ยมาก่อสร้างบ้านหมดค่าสร้างไป สองแสน บาท ไม่รู้จะทำยังไง เรื่องนี้เชื่อว่าเป็นปัญหาความขัดแย้งจากเรื่องเงินแน่นอนนะครับ เดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ถ้าผมบอกว่าผมไม่ออกจากพื้นที่ พระรูปเนี้ยก็ไม่อนุญาตให้มีการติดตั้งไฟฟ้า เพราะว่าทุกฝ่ายได้รับทราบหมด ถ้าจะให้ผมออกจากพื้นที่ ผมถามว่า ตอนที่อนุญาตให้ผมมาปลูกสร้างตรงเนี้ย เพราะมันเป็นค่าใช้จ่ายที่ผมต้องเสียไปตั้งสองแสนกว่าบาท แต่มาณวันนี้มีการขัดแย้งระหว่างเรื่องเงินเรื่องทอง ทางบ้านทางวัดผสมผสานกัน ก็เกิดความไม่พอใจกับพระรูปนี้แหละ ผมมั่นฟันธงได้เลยว่าอันนี้เป็นการกลั่นแกล้งส่วนตัวและส่วนบุคคล เนื่องมาจากเงินล้วนๆ และรวมถึงที่จะให้ผมออกเนี่ยถามว่าค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยฝ่ายไหนส่วนไหนที่จะช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายในการรื้อถอนและโยกย้ายของผมได้ เพราะเงินทั้งหมดผมไม่เหลือแล้ว เพราะผมเอามาลงทุนทำตรงนี้ อยู่อาศัยแต่ไม่ใช่ว่าอยู่เพื่อจะยึดที่ดินของวัด ผมไม่ได้คิดจะยึดที่ดินของวัดก็ทางวัดนะ
นี่นะครับ สุดท้ายเนี่ยทางวัดบอกว่าอ่ะก็อนุญาตให้ครอบครัวนายประสิทธิ์เนี่ยอยู่ต่อจนกว่าลูกสาวของนายประสิทธิ์เนี่ยจะเรียนจบชั้นมสามนะครับ ก็คือประมาณเดือนเมษายนปีหน้านะครับ เมษายนปีหกหกนี่นะครับ อ่า ล่าสุดเนี่ยมีการต่อไฟให้แล้วนะครับ นี่น้องรัตติการอายุ สิบหก ปี ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นมสาม นี่ได้ใช้ไฟฟ้าแล้วนะครับ นี่เอาเตารีดมารีดเสื้อผ้า หลังจากที่มีหลายหน่วยงานประสานมาทางวัดสุดท้ายก็ได้ต่อไฟกลับมาใช้นะ ไม่ต้องใช้เทียนหรือว่าใช้ตะเกียงตอนกลางคืนนะครับ ยกมือไหว้
อืม
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือนะครับ นี่นะครับ